ครับก็มาพบกับเฮียตี๋ Adventure Channel กันต่อครับ หลังจากที่คุยกันเรื่อง ลี้คิมฮวงกันมันอารมณ์เลยทีเดียวนะเฮียตี๋เองก็ มีหลังไมค์บอกว่าให้เล่าเรื่องลี้คิมฮวงหน่อยโอ้มันยาวมากเลยนะพี่น้อง <laughs> ลี้คิมฮวง <laughs> เออมันไม่ใช่จบวันสองวันนะเออใครที่อ่านในหนังสือฤทธิ์มีดสั้นเนี่ยมันมีหลายภาคภาคหนึ่งภาคสองเลยนะมันไม่ใช่จะจะง่ายๆนะที่จะมาสรุปกันแค่คลิปของเรา สิบยี่สิบนาทีแล้วจบเลยแบบได้อรรถรสเนี่ยมันไม่ไม่ง่ายนะครับต้องเล่าให้พี่น้องทุกคนฟังก่อนว่าสำหรับลี้คิมฮวงนะครับหรือว่า ฤทธิ์มีดสั้นนั้นก็เป็นตัวละครตัวเอกหนึ่งในนวนิยายกำลังภายในของโกเล้งนะครับซึ่งก็ได้เขียนขึ้นเมื่อประมาณช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนาะเป็นนวนิยายที่เป็นอมตะทุกวันนี้ก็ถือว่า เป็นเขาเรียกว่า World Novel นะครับเป็นเรียกว่า นวนิยายโลกนะครับเป็นได้รับการจัดอันดับนวนิยายโลกเลยล่ะที่ ใครในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นเป็นไทยเราอินเดียอะไรก็แปลไปหลายภาษาสำหรับฤทธิ์มีดสั้นนะครับก็จะพูดถึงเรื่องราวของลี้คิมฮวงนะครับซึ่งเป็นทายาทของตระกูลลี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นอันดับที่สามของตำรายุทธภพอย่างที่เฮียตี๋ได้เล่าไปแล้วในคลิปที่แล้วนะสำหรับลี้คิมฮวงเองนะครับเขาก็ เกิดในตระกูลที่เรียกว่ามี ฐานะนะครับแล้วก็มีเชื้อสายขุนนางรับราชวงศ์รับราชการจากราชวงศ์หมิงมาหลายชั่วคนนะครับตัวลี้คิมฮวงเองก็มีความปราดเปรื่องทั้งบุญและบู๊นะคุยง่ายเรื่องการเขียนกาบโครงกรนี่ก็ไม่ใช่เป็นรองใครละนะครับแล้วก็ความสามารถทางวรยุทธ์นี่ก็ร้ายกาจนะครับแล้วก็ในปีนั้นที่เขามีการสอบจองหวนทางลี้คิมฮวงเองก็สอบได้อันดับที่สามและอันดับที่สามในสมัยก่อนเขาเรียกว่าถ้ำหวยนะถ้ำหวยก็เป็นฉายาของ ลี้คิมฮวงที่เขาได้รางวัลถ้ำหวยตรงนี้ถ้าได้จองหวนก็กลายเป็นลี้จองหวนไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ลี้ถ้ำหวยนะครับก็เป็นอะไรเรียกว่าอะไรล่ะถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือเหมือนกับ เราสอบหมอสอบอะไรเรียกว่าสอบเอนทานเนาะ หรือสอบอะไรคะโอเน็ตเอเน็ตก็ถือว่าอันดับคะแนนอันดับต้นๆของประเทศอ่าอันดับสามของประเทศเนี่ยก็คือลี้คิมฮวงแหละอ่าส่วนลี้คิมฮวงเองเขาก็ ไม่ได้ฝักใฝ่ที่จะรับราชการนะครับก็ออกมาก็สอบเอาตำแหน่งเฉยๆเรียกว่าไปสอบเอ็นสอบโอเน็ตไปอย่างนั้นแหละอ่าโชว์คะแนนเฉยๆว่าค่านี้ก็ไม่เบาแล้วเรื่อง วิชาการความรู้ก็ไม่ได้กระจอกนะสอบไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าไม่ได้เอาจริงเอาจังในเรื่องการรับราชการตัวเขาเองก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการยุทธจักรนักบูนะครับซึ่งก็ตัวลี้คิมฮวงเองเขาก็มี วิชาติดตัวก็คือวิชามีดบินนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครไปสอนให้เขาหรือเขาคิดได้ด้วยตัวเองอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะแต่ถ้าเกิดถามเฮียตี๋ว่าใครเป็นอาจารย์ของพวกเอี้ยมไข่หรือเป็นอาจารย์ของ อ่าลี้ รุ่นหลังๆนี่ก็บอกได้เลยว่าลี้คิมฮวงนี่คือต้นตำรับหรือปรมาจารย์คนแรกๆเลยนะครับที่บัญญัติวิชามีดบินปลิดวิญญาณนี้ขึ้นมาอ่ะ ซึ่งถ้า เราไปศึกษาประวัติของลี้คิมฮวงจริงๆนะครับแล้วก็ไปติดตามอ่านจริงๆที่เฮียตี๋อยากจะให้ทุกคนอ่านดีกว่าเพราะว่าเรามาสรุปแบบย่อๆเนี่ยมันอาจจะ ดิบไปหน่อยแล้วก็มันไม่ได้อรรถรสในเรื่องของ อ่า สำนวนโวหารที่โกเล้งเขาพรรณนาเกี่ยวกับความสามารถของลี้คิมฮวงนะครับขึ้นมาให้กับทุกคนได้ รับรู้รับทราบว่าบุคลิกนิสัยใจคอของลี้คิมฮวงนั้นเป็นยังไงนะครับก็เรียกว่าตัว ถ้าเรามาสรุปเอาแบบดื้อๆก็จะบอกว่าลี้คิมฮวงเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็ไม่มักใหญ่ไฟสูงนะครับไม่มักใหญ่ไฟสูงแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่ามี คุณธรรมนำมิตรนะครับเรียกว่าคบคนก็ไม่เลือกชั้นวรรณะหรอกไม่ได้ถือยศถืออย่างนะแม้ว่าคนไม่มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะอย่างกรณีของอาฮุยที่ เป็นมือกระบี่ไร้ชื่อเสียงลี้คิมฮวงก็ยินดีที่จะคบหาด้วยนะครับแล้วก็ไม่ชอบความจอมปลอมแล้วชอบกินเหล้านะกินเหล้าเข้าไปก็จะชอบมาสลักตุ๊กตาไม้อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิด ลี้คิมฮวงให้ดูเป็นบางส่วนนะครับแต่ตอนนี้เราก็ อัปเดต Windows เสร็จแล้วนะครับแล้วก็นอกจาก ความโดดเด่นของนวนิยายแล้วนะครับเมื่อมาเป็นละครกำลังภายในเนาะละครกำลังภายในเป็นทีวีละครทีวีแหละของ ที วี บี ก็ได้รับการ รับบทโดยจูเจียงนะครับซึ่งก็เป็นดาราที่แหมเล่นในเข้าถึงบทลี้คิมฮวงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเฮียตี๋จะเปิดโฉมหน้าของลี้คิมฮวงต้นฉบับให้ทุกคน ได้พบเห็นกันเลยนะครับซึ่งก็เป็นต้นฉบับที่ได้รับการยอมรับกันว่าเป็นดาราที่เล่นบทลี้คิมฮวงได้เข้าถึง บทลี้คิมฮวงได้มากที่สุดคนหนึ่งเลย นะครับแล้วก็เขาก็ยังแสดงในละครทีวีได้หลายเรื่องอของ ที วี บี แล้วก็ภาพยนตร์กับภาพยนตร์หลายๆเรื่องก็ยังมีการ เรียกว่าแสดงอยู่เหมือนกันนะ โอเคน้องสุเอาไว้ตรงตรงนู้นก่อนแล้วกันเนาะลูกให้กินข้าวก่อนลูก ดีมากจ้ะ ก็ถือว่าจูเจียงเนี่ยแหละคือลี้คิมฮวงหรือว่าลี้คิมฮวงก็คือจูเจียงนั่นเองนะครับจะพูดอย่างนั้นก็ได้คือดาราที่แสดงบทบาทได้ขนาดนี้ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่ามีท่านเดียวนี่แหละเอาละครับเราไปลองฟัง ผลงานเพลงลี้คิมฮวงซึ่งร้องไว้โดยหลอเว่ยนะครับเมื่อปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นพระเอกของเรานะครับเดี๋ยวให้ดูภาพนิดหนึ่งคนที่ซัดมีดเนี่ย <laughs> ลี้คิมฮวงนะครับเนี่ยไม่ใช่ใครนะครับนี่ นี่มีดบินนะครับให้ทุกคนได้ดูต้นฉบับเนี่ยนี่ก็คือลี้คิมฮวงต้นฉบับนะครับนำแสดงโดยจูเจียงนะครับแล้วก็ลิ่มเซียนยีก็รับบทโดย ดาราสาวเดี๋ยวชื่อผมจำชื่อไม่ได้ใช่ไหม ดังครับดาราสาวก็ดังชุดนี้ดังหมดเลยทุกคนนะครับเดี๋ยวเฮียตีจะลองเปิดเสียงเพลงให้ฟังดูเนาะ ไม่รู้จะละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่นี่ก็คือลีลาของและนี่คือลิ่มเซียนยีคนแรกนะครับซึ่งเป็น ตำนานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ อาฮุยครับคนแรกนะครับ นะครับรับบทโดยหวงเยียนเซินนะครับ ส่วนลิ่มเซียนยีแล้วก็ อื่นๆดาราอื่นที่สมทบนะครับก็มีแต่ระดับยอดฝีมือในการแสดงเท่านั้นนะครับหลายๆ ท่านทุกวันนี้ก็ยังเป็นตำนานเล่นรับบทได้หลายเรื่องนะครับอ่าสิมเสงใต้ซือนะครับโน่ครับนี่ นี่บทบาทของลี้คิมฮวงนะครับอันนี้ก็คืออ่า ตัวโกงหลายๆคนนะครับที่ได้รับการจัดทำเนียบศาสตราวุธต่างๆนะครับโอ้โหแปะเหี่ยวแซ มีมากมายนี่ครับอันนี้ มากมายนะครับที่ดาราในชุดนี้ซึ่งเดี๋ยวเฮียตีจะลองลองเปิดดูก่อนนะเเห็นอาเจนพบเปิดหลายๆเพลงก็ไม่เห็นจะละเมิดลิขสิทธิ์ เราเปิดทีเดียวทำไมมันละเมิดลิขสิทธิ์กันบ่อยหรือเปล่า แปลกแปลกเหมือนกันนะครับเห็นช่องคุณอาเจนพบจบกระบวนวันก็เปิดเพลงเก่าๆสอนคีรีอะไรก็ไม่ค่อยละเมิดลิขสิทธิ์นะก็เปิดได้สุดนะของเราเปิดมาปั๊บนี่มันแบนทันทีเลยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้กับช่องเฮียตี๋ Adventure Channel เอาละครับก็นี่คือเรื่องราวของลี้คิมฮวงในยุทธจักรเนาะส่วนลี้คิมฮวง NVIDIA นั้นก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วรอพบกันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเฮียตีขอเวลาทานข้าวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมา ลอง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 เสี่ยงลิขสิทธิ์ดูซะหน่อยสิคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะอัปโหลดคลิปเพลงลี้คิมฮวงให้ดูนะครับลองฟังกันครับสวัสดีครับ